มาแล้วนะคะทุกคน ละครใหม่ช่อง 3 ก็ไปดูกันเลย สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้นะคะเราก็มีละครใหม่ของทางช่อง 3 มาแนะนำชื่อเรื่องว่าปิ่นอนงค์ซึ่งก็เป็นการรีเมคมาจากละครช่อง 7 นั่นเอง ซึ่งเวอร์ชั่นของทางช่อง 3 นะคะ ก็นำโดยเต้ยพงศกร มาประกบคู่กับพรีมรณิดา บทสำคัญอีกบทหนึ่งนะคะก็คือคุณนายคองสุขซึ่งรับบทโดยบุ๋มปนัดดา ซึ่งบทนี้เนี่ยเป็นตัวสำคัญของเรื่องเลย เป็นแม่เลี้ยงของพระเอกนั่นเอง ส่วนเวอร์ชั่นของทางช่อง 7 เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นละครที่สนุกมาก เราก็ดูนะคะเรื่องนี้เวียกับมิน ต้องบอกเลยว่าละครเรื่องนี้เนี่ยคือจุดเริ่มต้นของคู่จิ้นพันข้าวเหนียวที่แฟนๆเขานิยมเรียกกัน จนเวียกับมินเนี่ยก็มีละครเพิ่มมาเรื่อยๆ เป็นอีกหนึ่งแนวละครที่ชวนจิ้นจริงๆ ซึ่งก็รอติดตามกันนะคะทุกคนว่าเวอร์ชั่นของทางช่อง 3 เนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหน จะฟินเหมือนกับเวอร์ชั่นที่แล้วไหม เราอาจจะได้เห็นคู่จิ้นคู่ใหม่ เต้ยกับพีมก็ได้ ก็มารอติดตามกันนะคะทุกคน ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดนะคะ ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วย แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร V2 รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย